เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Outlast 2 กันนะครับ part นี้ก็จะเป็น part ที่ 7 กันละ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปลุย ก็มาต่อจาก part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วนี่ เรามาอยู่ในโบสถ์แห่งหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็ได้เห็นเหตุการณ์หลวงพ่อนอตเนี่ยกำลังทรมานชายหญิงคู่หนึ่งนะครับ โอเค คงจะไม่รอดแล้วแหละ ไป ออกข้างนอกก่อนเนาะ โอเค น่าจะสิ้นใจเรียบร้อยแล้วล่ะครับผม โดนทรมานให้บอกว่าลินนะครับผม ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะครับ ก็เป็นเหมืองร้างนะ โอเคครับ ไป เรามาออกตามหาลินกันต่อดีกว่าเนาะเฮ้ยกระเป๋าอะไร นี่นะ มันออกไปทางประตูด้านหลังนะครับ ล็อก โอเค ไปไหนต่อ สงสัยต้องออกทางด้านนี้เนาะ เซฟเลยเหรอ โอเคครับไปใจเย็นใจเย็นปิดประตูก่อนตกใจไฟ <laughs> บรรยากาศไม่น่าไว้วางใจเลยเนาะ มืดซะเหลือเกินไปไหนต่อเนี่ย ฮัลโหล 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 เอาซะเหลือเกิน โอเค ตรงนี้ผลักได้ ดูมือเราอย่างเลอะ <laughs> มืดซะเหลือเกินนะครับ ไปเราคำทางไปเรื่อยๆ ขึ้นไปด้านบนเนาะ ฮัลโหล โอเคเห็นทางแล้ว เราไปตามแสงไฟเนาะ อึ๊บ ใจเย็นดิตกใจหมด เจอทาน โอเค save เฮ้ย เฮ้ย ใครมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย อ๋อรูปปั้น ตกใจหมดแม่นึกว่าใครมานั่ง โอเคตรงนี้มุดได้ ไปได้ไหมเนี่ย ล็อกนะครับ เฮ้ยพี่หมี สวัสดีครับ ฮัลโหลเดี๋ยวส่องก่อน ใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย
Bye, don't you cry.
เฮ้ย เฮ้ยโรงเด็กเต็มไปหมดเลยอ่ะ
To sleep, your little
เฮ้ย น่าเกลียดมากโอ้โหดูหน้าตา
Suffer, child,
น่าเกลียดน่ากลัว
day and night. But someday you'll wake up in heaven.
โอเคโอเคเราไม่ยุ่งเนี่ย ขอไปหน่อยนะครับ ไปไม่ได้อะ
Black and pale, white
ไปดีกว่าไปดีกว่า
and red, crowns of death
ไม่รบกวนแล้วครับไม่รบกวน
upon the rider's head.
แหมร้องเพลงเฉพาะเชียร์ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันไล่ไปกัน เฮ้ยมันวิ่งเข้าไปใน ตรงโน้นน่ะในไร่ข้าวโพดนะครับ ตัวหนังสือก็เล็กซะเหลือเกิน โอเคคงไม่มีอะไรนะ โอเคตรงนี้ออกได้ เฮ้ยปิดเฉยเลย <laughs> โอ้โหต้นไม้เพียบเลย เห็นบรรยากาศนี้แล้วนึกถึง Dead by Daylight นะครับ ไอ้ด่านข้าวโพดเนี่ยโอ้โห อย่างเกลียดอ่ะ เฮ้ย อะไรอะไร อะไรโจมตีอะไรกัน เฮ้ยมันตามเรามาเหรอ ไม่นะไม่นะ ไม่นะไม่นะ เฮ้ยหนังสือ เป็นบทกลอนอะไรสักอย่างนะโอเคไม่เอาไม่เอา โอ้แล้วอะไรเพียบเลยเนี่ย เดี๋ยวหาทางไปอยู่ เนี่ย มันอยู่แถวนี้แหละมันอยู่แถวนี้แหละใกล้ๆนี่แหละ เฮ้ย เฮ้ย มันนั่งอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ เอานี่เรามาตรงนี้นี่นะ โอเคเดี๋ยวเราต้อง เข้าไปในนี้นะ ไป ลุยลุยลุย ลุยลุย เฮ้ย ไอ้บ้าวิ่งไปเจอมันเฉยเลย โอ้โห ดอกเดียวดับ <laughs> อะไรอะวิ่งไปจ้าเอ๋มันพอดีเลยอะ โอเคครับไป นี่ไงนี่ไง เราต้องไปทางนี้นะ ฟังเสียงหน่อยฟังเสียงหน่อย ใจเย็นใจเย็นเราค่อยๆเลาะไปนะ ต้องอาศัยฟังเสียงด้วยล่ะครับ วิ่งไปตรงกลางนี่ไปจ้าเอ๋มันเสียบ ไส้ไหลเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นตื่นเต้นตื่นเต้น โอเคไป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  ไปเปิดประตู ปิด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  ปิดดิ <laughs> ปิดยากปิดเย็นเหลือเกินเรา ล็อกเลยล็อกเลย ในนี้มีอะไรไหมเนี่ย เอา
There's gotta be a way to stop the wheel.
โอ้ยต้องหยุดวงล้อนะครับผม ไอคนนี้ไส้แตก พยายามจะมุดไปด้านล่างนะโอเค นี่ไงนี่ไง เซฟด้วย มีถังโอเคมาหลบตรงนี้ได้ มีตู้ด้วย เดี๋ยวนะมันปิดยังไงอะ ต้องออกไปข้างนอกเหรอเนี่ย ฮัลโหล เสียงอะไรใครพังประตูเข้ามาแน่เลย เสียงเพลงก็ตื่นเต้นซะเหลือเกิน นั่นนั่นนั่น เสียงมันอยู่แถวเนี้ย โอเคโอเคโอเคไปลงลงลง รัวแล้วรัวแล้ว นี่ไงมันอยู่ด้านล่าง
This should do the trick.
เอาเวละ อึ๊บโดดเลยเจ็บเลย ไปแล้วมุดแล้วมุดแล้ว อย่าตามมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมืด โอ้ยโอ้ยกิ้งกิ้งกิ้ง ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยได้ถ่านอันนึง มันตามมาหรือเปล่าเนี่ย โอเคเดี๋ยวหาที่สงบสงบ พันแผลก่อน <laughs> เมื่อกี้เราหนีมาจากด้านบนนะ ใช่ไหม ไม่ใช่สิเรามันหนีมาจากด้านนี้เนาะ ทางมันมืดนะครับผม จำไม่ค่อยจะ ขึ้นไม่ได้ด้วย ตรงนี้ก็ไปไม่ได้ โอเคเดี๋ยวหาทางก่อนเนอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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  นั่นไอตัวใหญ่มา เวละเวละ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน แล้วไปยังไงต่อแล้วเนี่ยมีจดหมายอีก มันใช่เวลามานั่งอ่านไหมเนี่ย เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ย ห้องนี้ไม่มีอะไรห้องนี้ไม่มีอะไร หลบไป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  ใจเย็นนะครับท่านผู้ชม นี่ไงนี่เห็นนะ
I could fit through that if I could get the gate open.
อ๋อผ่านไปไม่ได้นะครับผม
The door.
โซ่มัน พัง
The chain's broken. Maybe there's something I could use.
โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรมา ข้างนอกก็มีตัวใหญ่ด้วยดิ เอาอะไรไปสู้กับมันได้บ้างเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ยกี้เนี้ย ฮัลโหล นี่ไงนี่ไงตรงนี้เราต้อง
A mine. There's gotta be a way.
เหมืองต้องไปทางนี้นะครับผม มันล็อกนะไอ้ตรงนี้ที่เราต้องมุดไปนะครับผม โอเค มีแต่เสียงแมงวัน ฮัลโหลหวังว่าไม่มีใครมาดักหน้าเรานะ ทั้งวัวทั้งคน แมงวันเป็นล้าน เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นนะ ปัดแมงวันก่อน อ๋อตรงนี้เราอ้อมออกมาได้นะ โอเค ตรงนี้ไปไม่ได้นะครับ
Jesus. Should have prayed for refrigeration.
<laughs> น่าจะอธิษฐานขอตู้เย็น <laughs> แม่ยังอุตส่าห์จะเล่นมุกอีกนะ มันใช่เวลาไหม ทางนี้ไปได้นะดูทางหนีที่ไล่ก่อนเลย เพราะว่า ตามหลักแล้ว เราเก็บของปุ๊บ ไอ้ตัวใหญ่ต้องโผล่มาแน่เลย นี่ไง โอ้ยหยิบไม่ถึงตะขอตะขออยู่นู่นตะขอ โอเคโอเค มาท่า มาท่า มาท่ารู้สึกจะเป็นชื่อของ ผู้หญิงที่ตัวใหญ่ที่มาไล่เรานะครับ เนี่ยที่เรากำลังหนีหาทางหนีอยู่เนี่ย โอเคมาเราดึงโซ่ ไป เราได้เวลาวิ่งแล้วนะครับ นี่ไงล่ะได้ยินเสียงมาแล้ว เสียงมันมาจากไหนน่ะ ไปดีจะรออะไร เอามันล็อก ใจเย็นใจเย็น ไปดิไปดิ นั่นเสียงมันอยู่ด้านขวา ไปครับไป จำทางไม่ค่อยได้ด้วยดิ เวรแล้วไม่ล่ะเรา นี่ทางนี้ทางนี้ โอเคมุด เฮ้ย เอาเวนโอ้โห อะไรกันน่ะ <laughs> มุดมาโดนจ้วงเลยอ่ะ <laughs> ว่าแล้วมันต้องมาดักด้านหน้า โอเคนี่ไงมันมาดักด้านหน้าจริงๆด้วย ไปครับไปไปหนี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  เอาไงแล้วเนี่ย ทางก็จำไม่ค่อยจะได้ ไปดิไปดิโอ้โหวิ่งอย่างเร็วอะ มันเห็น ไปแล้วไปแล้วนี่แล้วนี่ไงไปแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง เร็วเข้าเร็วเข้า นี่ไงนี่ไงโซ่ เร็ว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 ดึง ไปหลุดรอดเอ้าเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ทีบ โอเค รอดแล้ว โอ้โห ตามมาไหมอะ
Okay. Fuck.
โอเคไปครับไปไปไป
Keep moving.
หนีดีกว่าหนีดีกว่า นี่ไงเหมือง
That is the mine. Where the
โอเคครับ
heretics are. That's where they've got Lynn.
โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย